สวัสดีครับยินดีต้อนรับนะสวัสดีตอนเช้าๆพบกับช่องพังโมเบลในช่วงเช้านะครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านสาโรดแล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมบ้านพังโมเบลนะครับ วันนี้ก็มากับนะครับ คุณพ่อโลนนะครับแม่ๆมารับแยงนะครับโมเบลนะครับแยงไม้นะครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านสาโรดแล้วนะครับแม่ๆทุกท่านวันนี้ก็ต้องกราบนะครับขอบพระคุณนะครับ ผู้ใหญ่ใจดีใจบุญทุกท่านที่สนับสนุนนะครับ หรือว่าสมทบทุนนะครับ สมทบทุนทำแหย่งไม้ให้โมเบลนะครับ ก็จะมีแม่แนนแล้วก็แม่มนแล้วก็ป้าเอ ป้าจันนะครับ แล้วก็แม่สุแล้วก็แม่ตาต้าแล้วก็แม่เจนแล้วก็ท่านสุดท้ายก็นะครับ แม่มีนานะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับคุณแม่นะครับ ทั้ง8ท่านที่นะครับ สมทบทุนหรือว่า support นะครับ บ้านพังโมเบลจนสำเร็จนะครับ วันนี้ก็นะครับมารับแหย่งไม้นะครับแม่ๆก็รอดูกันนะครับ จะสวยแค่ไหนนะครับแม่ๆมาตั้งแต่เช้าเลยนะครับบรรยากาศวันนี้นะครับ มาถึงแล้วนะครับอดใจนะครับอดใจรอดูนะครับ จะสวยแค่ไหนนะครับโอ้ย งานแรกนะครับก็จะเป็นออกวันที่3นะครับ อยู่ที่โนนไทยนะครับ จังหวัด นครราชสีมานะครับแม่ๆเก้าเชือกนะครับ โอ้วันนี้ก็ พระอาทิตย์นะครับ แดดแจ่มเลยครับแดดจ้า ถูกอกถูกใจนะครับ คนตากข้าวเลยนะครับ อันนี้ก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับแม่ๆบรรยากาศนะครับ อยู่กับ พ่อโลนนะครับ มาแต่เช้าเลยนะวันนี้ขี่รถ6ล้อมานะครับแม่ๆรถ6ล้อ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับแม่ๆเด้อนะครับโอ้ยอดใจรอดูนะครับ ใกล้ถึงแล้วนะครับแม่ๆ อันนี้ก็จะเป็นนะครับข้างหน้านี่ก็จะเป็นบ้านอุ้มผางนะครับ อุ้มผาง พันล้านนะครับนี่แม่ๆนี่นะครับป้ายสวยๆ ปาดเขายังไม่ได้เกี่ยวครับเขา ข้าวเขียวตุ๊บเลยนะครับ ถึงแล้วนะครับถึงแล้ว ถึงบ้านช่างนะครับ บ้านช่างทำแหย่งโมเบลนะครับแม่ๆวันนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ จะสวยแค่ไหนนะครับแม่ๆรอนะครับชมเลยนะครับแม่ๆจะสวยนะครับแค่ไหนนะครับถึงแล้วนะครับแม่ๆช่างอยู่บ้านบ่เนาะบัดนี้สร้าง ไปเลยครับ
ให้ไป
อะไรอยู่ วิทวิทวิท ไปตรงไป สร้างอยู่บ้านบ่เนาะสร้าง <laughs> ตั้งแต่เช้า
เสียงใส่
เสียงใส่อันนั้นอยู่ โอ้ย อดใจดูไม่ไหวแล้วนะครับ เป็นยังไงพ่อรถ สภาพเมื่อวานนะครับ เอาเข้าขึ้นเล้านะครับ เหนื่อยนะครับแม่ๆ <laughs> เออ
โอ้ใหญ่ดีมาก
<laughs> ผมมีกันหน่อยคือเพื่อน <laughs> มาแล้วครับ
มาแต่ทางไหน
มาแต่บ้านนะครับ
มาแต่บ้าน
มาแต่บ้าน
แห่บ่
บ่ได้ไปน้ำเพิ่นครับ เออ
ไปแห่มื้ออื่น
ไปแห่มื้ออื่น แห่อยู่โคราชอยู่โนนไทย
แห่งละติ
แห่แล้วเราท่าแต่เมื่อวานก่อน ว่ากับข้าเอาแต่อันนั้นอยู่ <laughs> ข้าเข่าขึ้นเล่า
แย่งเพื่อนใส่
ขอบทอง เสร็จแล้วนะครับ นี่แม่ๆอุ้ยงามหลายครับ
ไป
แยกโมเบล เสร็จแล้ว
โอ้ยมีอะไรกันนิดนึง เมื่อย เขาขึ้นเล่าสองหมื่นติดกันปอดคำกักคำกักโอ้ยตายตายตาย
ย่ำขึ้นมา
เมื่อย
นี่นะครับนี่แม่ๆก็ทำการนะครับจ่ายรอบสองนะครับ ให้กับช่างแล้วนะครับ โอนผ่านเลยนะครับ วันนี้นะครับ เพราะว่าไม่ได้กดตั้งสดมานะครับแม่ๆสวยๆนะครับ ยอดครบแล้วเนาะสร้าง <laughs> ยอด เอาไปลองกัน ออกงานแรกครับ งานแรกวันที่3โอ้ยสวย สวยมากโนนไทย
โอ้
โอ้ยนอันนนไทยหรือโนนแดงนี่แหละคุณนะวันที่3
ถ้าให้พิเศษได้นี่ของท่อง ของอันนั้น
ของบุญเพิ่มบ่ได้ท่า
ท่าเด้สี
ของบุญเพิ่มได้ท่าบ่
ฮะ
ของบุญเพิ่ม
บ่เดียวนี่วะ
<laughs> ตั้งแต่โมเบลได้ท่าเพราะว่ามันเป็นตัดแล้วมันเป็นขึ้นๆสวยๆ งามงามงาม
ของไอ้บ้านใดไอ้ ใบทอง
ใบทองผมบ่ฮู้คือกัน
ถึงใส่บ้านตะกลาง
ผมว่าสิไปทางพุ่นล่ะผมว่า
สร้างตัวเดียวเฮ็ดสองอัน
เฮ็ดแยงไม้คือกันติ
แม่น
เสร็จแล้วนะครับแม่ๆ วันนี้ก็จะเอานะครับ กลับไปก็จะไปลองนะครับ ไปลองเบิ่งนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ แม่ๆ ทั้งแปดท่านเลยเด้อนะครับ ที่นะครับสมทบทุนนะครับ แยงนะครับ วันนี้ก็เสร็จนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ แม่ๆ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ อนุโมทนาบุญสาธุบุญกับแม่ๆ ทั้งแปดท่านนะครับ ที่เมตตานะครับ แยงนะครับ สมทบทุนแยงวันนี้ก็เสร็จนะครับ สวยมากๆ เลยนะครับ แม่ๆ งามหลายนะครับ วันนี้นะครับ แยงโมเบล
อยู่สูงเนาะ บัดนี้
อันนี้ตัดลายนะครับ แม่ๆ ตัดลายทองด้วย งามหลายครับแม่ๆ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตนะครับ จบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าเด้อ
เหล็ก